สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เรามาเล่น ROV กันอีกแล้ว ขอให้ตานี้เรามีวาสนา ที่ ชนะนะ ขอให้ตานี้เราชนะนะ เราสงสัยว่าทำไมทุกคนอยากเล่นกับเราอะในคอมเมนต์อะ เอ้ยเราเล่นกากนะ เราไม่ค่อยอยากเล่นกับคนที่มาเม้นเท่าไหร่นะ เพราะว่า คือแบบว่าถ้าเล่นแพ้แล้วมีการด่าที่หยาบคายกันเนี่ย มันจะไม่น่ารักเลยนะ เพราะเราก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นสักหน่อย
First blood.
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย แต่ถ้าตกลงกันได้ว่าไม่พูดคำหยาบไม่ด่ากันเนี่ย ก็มาเล่นกันได้ โอ้ย เอาลูกสาว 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 เอาก็ไป เอาก็ไป เอ้าน้องสาวมาทำอะไรตรงนี้ โอ้ยนิสัยไม่ดีเลยนะ ไม่น่ารักเลยนะ ได้ปืนอะไรมาเนี่ย สวยฮะ
พวกเราเป็นแก๊งที่เก่งที่สุด
ช่วงนี้ Free Fire ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ มันก็น่าเล่นอยู่แหละ แต่ไม่เหมือนกับ ROV สักเท่าไหร่ Free Fire เนี่ย ถ้าเราเล่นแล้วแพ้เนี่ย ที่เราเจอมานะ Free Fire จะมีคนด่าเยอะ พูดคำหยาบด้วย แต่ว่า ROV ก็เหมือนกัน ต้องมีการด่ากันบ้าง แต่ว่า ส่วนใหญ่จะไม่มีคนเปิดใน Free Fire อะ จะเป็น พวกเด็กมากกว่า พูดคำหยาบอะ โอ้ไอ มัน
First blood.
เมื่อกี้เรา จะยิงเขาแล้วนะ แต่ว่าเราถือไอ้เคียวมันอยู่อ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ขอร้องได้ไหมเนี่ย ทำไมมึงไม่ยิงแล้ว เพื่อนอยู่นะ สวยฮะ ไม่อยากให้มีคนมาด่าเราเลย
Double kill.
โอ้โห จังมึง เราจะพูดว่าไม่อยากให้มีคนด่าเรา
Double kill.
ไม่ว่าเราจะเล่น กะยังไง เล่นแบบไหน เราก็ไม่อยากให้คนดูมาด่าเรา เพราะว่า เราไม่อยากเสียเวลากับคนพวกนี้ที่ไปด่ากลับ ไม่อยากจะปวดหัวนะ เราทะเลาะกับใครแล้วเราเก็บมาเครียดนะ
Triple kill.
เราไม่อยากเครียดในเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่ เราหวังว่าคุณดูในคลิปนี้จะไม่ด่าเรานะ เฮ้ย เราทำอะไรให้ เขาเดือดร้อนกันที่มาด่ากันแบบนี้ ถามว่าสนิทกันไหมก็ไม่ รู้จักกันไหมก็ไม่ แต่ทำไมมาด่ากันอย่างนี้วะ หัดเป็นมิตรกับคนอื่นไม่เป็นหรือไง บ้า คือมันมีหลายเม้นแหละ ไม่ใช่สิ ตอนนี้เรายัง ไม่ใช่คนดังนะ แต่เราเจอเม้นหนึ่งอะ ที่แบบว่า ไม่ถือกับว่าด่าหรอก แต่ว่ามัน พูดเสียดสีกันอะ พูดขัดแย้งกันเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย
First blood.
เย้ย โอ้ย กูจะตาย เอ้ย กูคนเดียวอีกแล้ว ไอ้เวรเอ้ย ไอ้ กูเกลียดจริงๆพวกแม่งตุ๋ยเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว
Double kill.
โอ้ย ท้อเหลือเกิน มันต้องมีสักวันบ้างแหละที่คลิปหนึ่งอะเราจะดังอะ แบบว่าคลิปเดียวอะ ทำคลิปเดียวแล้ว ผู้ติดตาม 1,000 เนี่ยมีบ้างไหมอะฮะ เราอยากได้แบบว่าคลิปเดียวอะ คลิปเดียวแล้วก็ดังเลยอะแบบว่าขอสัก 1,000 ผู้ติดตามได้ไหมเนี่ย เอ้ย ทำไมเนาะอุตส่าห์แคสเกม อุตส่าห์เล่นเกมไม่ดูแล้วมาด่ากู กูผิดอะไรตรงไหนวะ ถึงจะเล่นกากแล้วไง กูไม่เก่งเหมือนคนอื่นอะ
First blood.
คนเล่นเกมอะไม่ต้องเก่งก็ได้นี่เออ เอาไอ้เหี้ยนี่ เลือดไปครึ่งหลอดแล้ว เออ เราไม่ถนัดด้านนี้เท่าไหร่นะ อ้อมดีจ้า
Triple kill.
สวย เราอะเล่นเกมกี่ตาน่ะ เราจะลง ทุกตาเลยนะ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เพราะว่า คือเราอยากเป็นคนดังว่ะ อยากเป็นนักแคสเกมอะไรแบบนี้อะ อย่าเป็นเหมือน CG ยูได ทุกคนอย่าคิดว่าเราเป็นเด็กนะ ทุกคนรู้อายุเราเนี่ย ทุกคนจะอึ้งเลย เออ กูเสียงเด็กเหรอ โอ้ย
First blood.
กูเสียงเด็กเหรอ อ้าอ้า แม่งกะไอ้กู
Thanks.
แม่งกะไอ้กูจะตายแล้วนะมึง
Triple kill.
โอ้ย โอ้โห มึงไม่ไก่แล้วแหละ เอาอะไรไป เพิ่มเพื่อนด้วย ชื่อไก่นะ ก็ตั้งชื่อว่าไก่ เอ้ย ก็เชิญเราด้วย ไอ้บ้า โอเคทุกคน สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ เราเหนื่อยมากเลย